และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม chimeraland ราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Over Top Up เลยนะครับ เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกสะดวกประหยัดรวดเร็วนะครับ ใช้เพียง UID เท่านั้นในการเติมเกมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม chimeraland กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปพอสมควรเลยนะครับนะฮะ <laughs> จริงๆนะฮะก็ได้มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับจริงๆก็อยากจะทำข้อมูลเรื่องการอัปเดตใหม่มาแต่ติดอยู่ที่ว่าผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการอัปเดตใหม่ดีกว่าฮะว่าได้ทำการอัปเดตอะไรมาและปลดล็อกอะไรเข้ามาบ้างหลักๆที่ทุกคนก็จะเห็นกันดีนะครับนั่นคือการเพิ่มระบบใหม่เข้ามานะครับนั่นคือระบบการปลดบอสที่มีเงื่อนไข ส่วนใหญ่บอสที่มีเงื่อนไขครับจะเป็นบอสระดับ50ขึ้นไปหรือว่าจอมยุทธบางคนนะครับคือมันจะมีเงื่อนไขไว้ในใต้ชื่อหรือว่าใต้หลอดเลือดของบอสอ่ะมันจะมีอักขระพิเศษซึ่งอักขระพิเศษเนี้ยเราสามารถหาได้จากการที่เราซื้อในร้านค้าทั่วไปของเราก็มีครับหรือว่าจากการที่เราหลอมเราได้การปลดตรงโซนนี้ครับมันต้องปลดเงื่อนไขตามตัวอักษรที่บอสตัวนั้นต้องการใช้มันจะดีอยู่ตรงที่ว่าของเซิร์ฟ global ครับเขาเรียกเป็น A B C D อะไรลักษณะประมาณนี้ก็จะง่ายขึ้น D ก็จะหายากหน่อย พอเวลาเราเอาปลดครับจริงๆแล้วครับไม่จำเป็นที่เราต้องปลดคนเดียวถ้าเราจะไปกับเพื่อนหรือว่าไปตีกับเพื่อน4คนอ่ะมันมีทั้งหมด3อักขระหรือว่า4อักขระเนี่ยก็ปลดคนละอักขระไปมันจะช่วยประหยัดได้ซึ่งอักขระเนี่ยเราสามารถหาจากไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยครับอักขระพวกนี้เราจะได้จากการที่เราซื้อการซื้อครับก็จะมีใน2ร้านค้าที่จะขายเป็นหลักๆครับก็จะมีร้านค้าบ้านของเราเอง Home Shop นะครับ ก็จะขายเป็นรายวันเลย นี่นะครับ 5,000 กับ 1,000 ก็ตกเลยนะครับเงินหอยตัวเนี้ยเราจะหมดประมาณ 6,000 ต่อวันถ้าใครจะซื้อนะ เพราะว่าระดับ 5,000 ครับมันจะมีโอกาสสุ่ม C แล้วก็ D อย่างละ 50% ส่วน 1,000 ครับมันจะมีโอกาสสุ่ม A B C D นะครับ45 45 แล้วก็อย่างละ 5% ไปอันนี้เราสามารถซื้อได้อย่างที่2นะครับที่เราจะสามารถได้รับกล่องเลือกตานี้ไปนะครับนั่นคือการทำอีเวนต์กันบ้านก็ใครมีลูกโลกนะครับผมมีไหมนะผมก็มีนะผมก็ตั้งไว้คือการบ้านไว้ครับเราจะได้กล่องสุ่มเขาเรียกว่ากล่องวัตถุดิบมาซึ่งการ craft เว้ยมันก็จะอยู่ในฟิลเตอร์ครับแบบติดตัวเลยนะสามารถเลือก craft ไปได้โดยใช้เศษนี้ ถามว่าเศษพวกนี้หาได้จากไหนนะครับเศษพวกนี้ครับได้จากการที่เราเอาตราไม่ว่าจะเป็นตราชนิดอะไรก็ได้ครับมาทำการย่อยของเรานะเงื่อนไขการ craft ครับก็ใช้แค่ประมาณ15ชิ้นเท่านั้นในการ craft แต่ละตราซึ่งบางตาถ้าเป็นระดับยากๆก็จะใช้สูงขึ้นก็เรียงลำดับไปอันนี้จะเริ่ม15นี่20 25แล้วก็30ขึ้นไปซึ่งการย่อยฮะเราก็มาสามารถในย่อยในโซนนี้ก็ได้นะครับในเตาหลอมของเรานี่เตาหลอม เราเอาตรานั้นมาย่อยไปเห็นไหมอันนี้จะเป็นระดับสูงก็จะได้เยอะขึ้นก็เรียงตามลำดับเลยครับถ้าเป็นระดับดีก็จะได้30ไปเลยก็จะได้เยอะ ก็ตามเงื่อนไขที่การหลอมนะก็ย่อยกันไป พอย่อยเสร็จปุ๊บเราก็เอาเศษเนี่ยมาทำการ ฟิวชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นตราที่เราต้องการไปในกรณีที่เราแบบได้ตราใดตราหนึ่งแบบซ้ำเยอะเกินไปแล้วแบบบอสเนี่ยต้องใช้ตรานี้นะ ส่วนต่อมาที่เราจะได้รับกล่องเลือกตานั่นคือการที่เราทำการตีบอสรายวัน คือบอสอะไรก็ได้ฮะขอเลเวล35 ขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นบอสที่เราหาตาม map หรือว่าบอสอัญเชิญอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของบอสที่เราสามารถหาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของบอสนะครับ ต่อมาครับวิธีการใช้งานนี่โอ้ยโอเคกำลังจะหาวิธีการใช้คือไอตราเนี้ยเราสามารถใช้ได้กับไม่ว่าจะเป็นจอมยุทธหรือว่าบอสเลเวล50 ขึ้นไปที่ผมบอกนะเฉพาะบางตัวที่จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าใต้ชื่อเขานะครับหรือว่าใต้หลอดเลือดอ่ะมันจะมีตราสัญลักษณ์เงี้ยเราก็มาดูก่อนครับมันใช้ทั้งหมด4ตรานะ เราก็มาดูของเราว่าของเราเนี่ยมีตราตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่าถ้าเราต้องการครับเราก็สามารถ challenge กับเขาได้เลย อาวุธของคนนี้ก็จะเป็นโอ้ดาบนะครับแล้วก็ธนู ก็น่าจะเป็นของม่วงนะฮะไม่แน่ใจว่า tier เท่าไหร่นะไม่ tier 10ก็11นะฮะแต่ส่วนใหญ่นะครับเราจะนิยมเล่นกับบอสที่ระดับสูงๆก็ใครจะทำของบอส หมาป่าก็ได้นะก็คือมันก็ข้อดีอ่ะเราสามารถทำกับบอสหมาป่าแล้วเราก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับวัตถุดิบ ในการอีโวม้าไปแต่ที่สังเกตนะครับช่วงนี้ก็พยายามไปเป็นตี้นะผมรู้สึกว่าไปเป็นตี้แล้วช่วยตีกันเป็นตี้ดีกว่า ไม่นั้นแบบซวยนะครับโดนไล่ตีแน่นอน หลังๆก็เริ่มจะมีการแย่งบอสกันขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นโซนการปลดบอสตัวใหม่นะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามีบอสตัวใหม่ๆอะไรเพิ่มเข้ามาตัวนี้นะครับก็ได้ทำการเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นบอสเลเวล53จริงๆครับมันได้ทำการเพิ่มบอสมาทั้งหมด2ตัวนะครับเท่าที่ผมสำรวจไปเจอนะ อาจจะมีมากกว่านี้ถ้าผมหาไม่เจอนะก็จะมีบอสเพิ่มขึ้นก็สามารถเลือกที่จะสู้ได้นะครับเช่นในตัวนี้ เลเวล53ครับก็สามารถจับได้นะมีตราที่เราต้องใช้ปลดทั้งหมด2ตรานะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมมีหรือเปล่าที่เป็นตัว Z ไม่น่าจะมีนะผมมี B2 แล้วก็ C กับ D อันนี้ใช้ตราอะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนใช้ตรา A นะครับมี A 1อัน A แล้วก็ตัวคล้ายๆตัว Z หรอตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ไงครับ A กับ B นะครับใช้ A กับ B ในการปลดนะ ผมอยากลองฮะเราอยากรู้ว่า damage ของผมไหวหรือเปล่าไปไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนเดี๋ยวผมปลดให้ทุกคนดูเลยดีกว่าอันดับแรกเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนผมไม่ B ซ้ำนะเดี๋ยวผมจะย่อย B ซ้ำอีกรอบหนึ่ง อันไหน B ซ้ำโอเค ย่อยมันไปเลย เราก็จะได้เศษมานะครับ20เศษจากนั้นเราก็มาฟิวชั่นไปเลยนะครับ ฟิวชั่น A ที่เราต้องใช้นะ ปึ๊บเรียบร้อยไปลองดูกัน แต่ก็ต้องระวังกันหน่อยนะเพราะว่ามันสามารถแย่งบอสกันได้นะหลังๆอ่ะไม่ค่อย ช่วงต้นอ่ะไม่ค่อยมีการแย่งเท่าไหร่แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มแย่งกันหนักมากกันเลยทีเดียวคนที่พลังน้อยต้องระวังดีๆนะฮะ เปิดแดงตีกันมันแน่นอนบอกเลย โอเคบอสยังอยู่ที่เดิมมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมปลดให้ทุกคนดูนะวิธีการปลดนะหลักการปลดนะฮะอันดับแรกครับให้ไป ตรงของใช้ก่อนเอาตราแรก hotkey แล้วก็วางลงมา ปึ๊บช่องนี้ ไปใกล้ กระโดดปุ๊บปุ๊บ นี่ เรียบร้อยนะครับปลดไปแล้ว1ชิ้น ต่อไปจะเป็นของ B ของ B นะครับนี่ตัว Z ตัวนี้ hotkey เหมือนเดิม ไปใกล้ๆครับ ปลดใส่ เรียบร้อยนะฮะอันนี้จะเป็นการปลดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็สามารถตีบอสได้ปกติเลย ง่ายไหมไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน damage พอหรือเปล่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับ การล่าบอสแนวใหม่ๆนะครับ ก็เป็นการปลดขึ้นมา ส่วนเรื่องการตีนะครับ ผมมองว่าควรไปกันสักประมาณ 2 3 4 คนขึ้นไปนะ ถ้าพลังคิดว่าแบบมันแรงไม่พอก็ไปหลายๆคนนะครับ ไม่แนะนำให้โซโล่เพราะว่า ค่อนข้างที่จะตึงมือพอสมควรนะครับ หลังจากที่ผมลองโซโล่ไปสักพักคือระยะเวลามันไม่ทันอ่ะ คือโซโล่ไม่ทันแน่นอนนะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับผมก่อนใครด้วยละกัน แล้วไปเจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ